สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆให้ พ่อบ้านหรือช่างมือใหม่ได้รู้นะฮะว่า วิธีการเอาสายออกจากม้วนนะไม่ให้มันคดนะเวลาเราไปตีกิ๊บนะทำยังไงกันเนาะ นี่ครับก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะมาดูเลยครับผม อันดับแรกเราต้องปาดก่อนฮะปาดก็ปาดระวังดีๆฮะไม่ให้มันโดนสายนะครับนี่ปาดงี้เลย ซื้อซื้อมาเป็นม้วนนะครับดีครับ มันประหยัด ได้ดีฮะถ้าซื้อเป็นเม็ดมันจะแพง นี่ครับ นี่ครับผม เป็นม้วนใหญ่เนี่ยมันจะหนักนะเราจะทำนี้ครับผม ทำให้มันง่ายที่สุดนะฮะเวลาเราจะ เอาไปตีกิ๊บนะประมาณสัก สิบยี่สิบเมตรสามสิบเมตรก็แล้วแต่เนาะ ให้เราดึงตรงนี้ครับ นี่ให้เราดึงเนี่ยขึ้นครับ ใช้ตลับเมตรวัดก็ได้ครับ นี่ประวัติดู คือให้มันใกล้เคียงที่สุดนะฮะ นี่ครับ วัดอ่าครึ่งวงกลมฮะประมาณ อ่ายี่สิบยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสามแล้วก็ด้านยี่สิบสามก็ประมาณ อ่า วงหนึ่งประมาณห้าสิบเซนนะฮะนี่ตัวเนี้ย วงหนึ่งประมาณห้าสิบเซน เนี่ยวงรอบวงนี้ประมาณห้าสิบเซนหรือ เอาแค่สี่สิบพอนะฮะไม่เป็นไรเอาแค่สี่สิบ รอบวงนี้ประมาณสี่สิบเซนนะประมาณนั้นเนาะ เสร็จแล้วนะเราจะนับวงเอานะดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมจะโรยให้ดูว่าทำยังไงนะอันดับแรกเรานับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สองสาม สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด แปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้สามสิบก็ตีไปประมาณอ่า สิบสองเมตรนะฮะประมาณนี้ ประมาณสิบสองเมตรเนาะเสร็จแล้วฮะให้เราตัด ตัดเลยครับผม ตัดช่วงนี้ครับผม นี่ครับมันจะได้ไม่ไม่หนักมือนะฮะเสร็จแล้วตัวนี้เราก็เก็บไว้ได้ นะครับ เสร็จแล้วเก็บไว้เสร็จเสร็จแล้วนะฮะวิธีการ วิธีการที่ทำไม่ให้ตัวนี้มันมันคดนะฮะ เดี๋ยวดูครับผม นี่ครับ เห็นเส้นนี้ไหมฮะเส้นด้านด้านนี้เนาะเสร็จแล้วนะฮะผมจะเอาของทับไว้นะครับ นี่ครับผมแล้วก็จับงี้ฮะ นี่ครับผม คือเราต้องจับงี้ปุ๊บว่าไม่ให้ไม่ให้สายมันคดนะครับทำงี้ครับถ้าเดินถอยหลัง เจ้ากี่เม็ดก็ว่านไปนะตีกิฟเนาะอย่างนี้ไม่มีการคดครับผมนี่ครับ เอายาวขนาดไหนก็ได้ฮะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับตรงมากครับ เวลาสายสองสองเอ่อคูณสองจุดห้านะสายเบสนะฮะนี่เป็นอย่างนี้ ครับ วิธีการอ่าไม่หนักแรงนะฮะถ้าทำอย่างนี้เนาะ นี่ครับเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ไปไปวางไว้อีกไม่มีการคดฮะตัวนี้เนาะนะฮะ นี่ครับผม วัดเสร็จนะฮะอ่ากี่เม็ดกี่เม็ดเราก็มาวางของไว้เงี้ยปุ๊บมันก็ไม่คดนะฮะแล้วก็ อ่าเราก็โลต่อแบบที่ช่างแขกบอกเนาะเดินถอยหลังนะฮะ ห้าเมตรสิบเมตรกันแล้วแต่เนาะแล้วก็มาไว้ตีกิฟประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับวิธีการอ่าโลสาย เอ่อเวฟนะฮะสองคูณสองจุดห้านะสายใหญ่เนาะ โอ้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมนะนี่ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะฮะนี่ครับสำหรับช่างมือใหม่หรือพ่อบ้านที่จะ อยากตีกิฟเองนะฮะก็ทำแบบนี้นะฮะมันจะได้ไม่คดไม่ต้องไปไม่ต้องไปรีดสายมากนะฮะ ถ้าเราไป ดึงมั่วนะฮะมันก็จะ ต้องใช้ผ้ารีดสายอย่างนั้นนะฮะก่อนที่เราจะตีกิฟได้เนาะนี่ครับผมนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จบสวัสดีครับ